ต้นได้ผ่านกระบวนการในการคิดมาอย่างดีแล้วว่าเป็นต้นไม้ที่สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศที่นี่แล้วการแปรรูปต้นไม้แต่ละต้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นเป็นอย่างไร ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับวันนี้ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันต่อไปสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่งช่วยกันทำให้ได้ดังหวังให้เราอยู่ อย่างพอเพียง